โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษา สำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจร ช่วงรังสิตถึงปทุมธานี ถึงวงแหวนตะวันตก หรือสะพานปทุมธานีสาม การขยายตัวทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้พื้นที่ปริมณฑลโดยรอบกรุงเทพมหานคร ซึ่งเป็นศูนย์กลางความเจริญทุกด้าน ต้องเผชิญกับปัญหาการจราจรติดขัดมาโดยลำดับ โดยการเดินทางในแนวเส้นทางตะวันออกถึงตะวันตก มีสภาพการจราจรที่แออัด ขณะที่สะพานข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา เพื่อเข้าออกพื้นที่กรุงเทพและปริมณฑลมีไม่เพียงพอที่จะรองรับปริมาณการจราจรที่เพิ่มขึ้น ถนนแนวใหม่เชื่อมรังสิตถึงปทุมธานี บรรจบวงแหวนตะวันตก สะพานปทุมธานีสาม จึงเป็นส่วนสำคัญในการเชื่อมโยงพื้นที่ฝั่งตะวันตก และฝั่งตะวันออกของแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตจังหวัดปทุมธานีเข้าด้วยกัน เพื่อรองรับการขยายตัวและเพิ่มศักยภาพในการพัฒนาของจังหวัดปทุมธานีและพื้นที่โดยรอบ กรมทางหลวงจึงได้ดำเนินการจ้างกลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัทเอฟซิลอนจำกัด บริษัท United Analyst and Engineering Consultant จำกัด ให้ดำเนินการโครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษา สำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจร ช่วงรังสิตถึงปทุมธานี บรรจบวงแหวนตะวันตก หรือสะพานปทุมธานีสาม โดยมีจุดเริ่มต้นบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามสี่หก และจุดสิ้นสุดบริเวณจุดตัดทางหลวงหมายเลข สามสี่หก รวมระยะทางประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร แบ่งพื้นที่ออกเป็นสองตอน ดังนี้ โครงการตอนที่หนึ่ง จุดเริ่มต้นบริเวณทางหลวงหมายเลข สามสี่หก ระหว่างทางแยกบ้านกลาง และทางแยกเทคโน แนวเส้นทางไปทางทิศตะวันตก ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยา ด้วยสะพานปทุมธานีสาม ผ่านถนนปทุมธานีสายใน และผ่านถนนปทุมธานีสายนอก หรือทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เจ็ด และเชื่อมต่อกับถนนราชพฤกษ์ ส่วนต่อขยายของกรมทางหลวงชนบท ที่ทางแยกต่างระดับไพร่ฟ้า โครงการตอนที่สอง จุดเริ่มต้นบริเวณทางแยกต่างระดับไพร่ฟ้า เชื่อมต่อกับถนนวงแหวนรอบนอกด้านทิศตะวันตก แนวเส้นทางข้ามคลองพระอุดม และไปสิ้นสุดบริเวณทางหลวงหมายเลข สามสี่หก บริเวณใกล้กับสะพานข้ามคลองโรงสีตาสวง ในเขตอำเภอลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี มีขอบเขตพื้นที่ศึกษาโครงการครอบคลุมระยะ ห้าร้อย เมตร จากกึ่งกลางแนวเส้นทางโครงการ อยู่ในพื้นที่ สิบเอ็ด ตำบล สอง อำเภอของจังหวัดปทุมธานี ประกอบด้วย ตำบลคลองพระอุดม ตำบลคูบางหลวง ตำบลลาดหลุมแก้ว ตำบลระแหง และตำบลหน้าไม้ ของอำเภอลาดหลุมแก้ว ตำบลสวนพริกไทย ตำบลบ้านกลาง ตำบลบางปรอก ตำบลบางหลวง ตำบลบ้านฉาง และตำบลบางเดื่อ ของอำเภอเมืองปทุมธานี การศึกษาในครั้งนี้ได้ทบทวนแนวเส้นทางและรูปแบบการพัฒนาของโครงการจากผลการศึกษาความเหมาะสมในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ให้มีความเหมาะสมและสอดคล้องกับสภาพปัจจุบัน หลีกเลี่ยงผลกระทบต่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม มีการดำเนินการทบทวนและปรับปรุงในพื้นที่ สี่ บริเวณ ดังนี้ หนึ่ง รูปแบบทางแยกต่างระดับบ้านกลาง หรือจุดเริ่มต้น พิจารณาหลีกเลี่ยงการเวนคืนพื้นที่ชุมชนที่มีการขยายตัวให้มีผลกระทบน้อยที่สุด และเป็นการขยายทางหลวงหมายเลข สามศูนย์หก และทางหลวงหมายเลข สามสี่หก เพื่อมุ่งหน้าไปใช้เส้นทางสะพานปทุมธานี สาม เพื่อรองรับการจราจรจากทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ด จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สอง แนวเส้นทางและองค์ประกอบสะพานปทุมธานี สาม ลดขนาดพื้นที่เวนคืนโดยปรับลดการเผื่อพื้นที่เขตทางสำหรับการต่อขยายโครงข่ายในอนาคต เนื่องจากปัจจุบันกระทรวงคมนาคมมีความชัดเจนในการมอบให้การทางพิเศษแห่งประเทศไทยเป็นหน่วยงานรับผิดชอบดำเนินโครงการทางพิเศษสายอุดรรัถยาปทุมธานีแล้ว จึงทำให้สามารถลดมูลค่าการเวนคืน ลดผลกระทบด้านการโยกย้ายเวนคืน และหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อโบราณสถานในบริเวณใกล้เคียง สาม แนวเส้นทางและองค์ประกอบโครงการตอนที่หนึ่งระหว่างถนนปทุมธานีสายในถึงคลองบางโพใต้ พิจารณาให้ไม่มีการกันพื้นที่สำหรับเผื่อการต่อขยายโครงการในอนาคต เพื่อหลีกเลี่ยงการเวนคืนพื้นที่ชุมชนให้มีผลกระทบน้อยที่สุด และมีการเชื่อมต่อแนวเส้นทางโครงการกับถนนปทุมธานีสายในและทางหลวงหมายเลข สามศูนย์เจ็ด สี่ รูปแบบทางแยกต่างระดับระแหงหรือจุดสิ้นสุดพิจารณาปรับปรุงรูปแบบและตำแหน่งเข้าบรรจบกับทางหลวงหมายเลข สามสี่หก ในเขตอำเภอลาดหลุมแก้ว ทำให้สามารถหลีกเลี่ยงผลกระทบต่อแนวท่อก๊าซธรรมชาติ ราชบุรีถึงวังน้อย และสอดคล้องกับแผนพัฒนาของกรมชลประทานในการแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยาฝั่งตะวันตก ที่จะมีการปรับปรุงคลองโรงสีตะสวง และทางหลวงชนบท ปท สามศูนย์สองศูนย์ ทั้งนี้จากการพิจารณารายละเอียดโครงการเพื่อคัดกรองปัจจัยผลกระทบทางสิ่งแวดล้อมที่มีนัยสำคัญ พบว่ามีปัจจัยด้านสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบที่มีนัยสำคัญที่นำมาศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมขั้นรายละเอียดหรือ อี ไอ เอ ทั้งสิ้นจำนวน ยี่สิบสี่ ปัจจัย ประกอบด้วย หนึ่ง ทรัพยากรทางกายภาพจำนวน หก ปัจจัย สอง ทรัพยากรทางชีวภาพจำนวน สาม ปัจจัย สาม คุณค่าต่อการใช้ประโยชน์ของมนุษย์จำนวน ห้า ปัจจัย สี่ คุณค่าต่อคุณภาพชีวิตจำนวน สิบ ปัจจัย ตลอดระยะเวลาของการศึกษาโครงการ กรมทางหลวงได้จัดให้มีการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วน ควบคู่ไปกับการประชาสัมพันธ์โครงการผ่านช่องทางต่างๆ อย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถติดตามความก้าวหน้าโครงการได้โดยสะดวก และนำข้อคิดเห็นต่างๆ ไปประกอบการศึกษาและพัฒนาโครงการให้มีความเหมาะสม ตรงกับความต้องการของประชาชนและท้องถิ่นอย่างแท้จริง โดยมีการดำเนินการดังนี้ การเข้าพบผู้บริหารหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ ระหว่างวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมปฐมนิเทศโครงการวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมเสนอแนวคิดในการกำหนดรูปแบบทางเลือกการพัฒนาโครงการเบื้องต้น วันที่ สิบหก ถึง สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบการพัฒนาโครงการในวันนี้ วันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การประชุมหารือมาตรการลดผลกระทบสิ่งแวดล้อม คาดว่าจะดำเนินการเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก การประชุมสรุปผลการศึกษาโครงการ คาดว่าจะดำเนินการเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรมทางหลวงมุ่งหวังให้โครงการจ้างวิศวกรที่ปรึกษา สำรวจและออกแบบทางหลวงสี่ช่องจราจร ช่วงรังสิตถึงปทุมธานี ถึงวงแหวนตะวันตก หรือสะพานปทุมธานีสาม ได้มีบทบาทส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาที่สอดคล้องกับความต้องการของท้องถิ่น ช่วยพัฒนาจังหวัดปทุมธานีและประเทศ ทั้งทางด้านเศรษฐกิจและสังคม ให้มีความมั่นคง เข้มแข็ง และเจริญก้าวหน้าอย่างยั่งยืน สืบต่อไป
ปลอดภัยทุกเส้นทาง